แบบโอ้ยมันเป็นตาถ่ายรูปคันมาแต่มันบ่อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสิแวะถ่ายรูปหรือว่าตอนเช้าเนาะตอนเช้าเราจั่งมาถ่าย
นี่ทานส้ม <laughs> อุ้ยจะเป็นนางงาม หลังจากที่เลาะตะพืดตะพือเนาะมื้อนี้
ม่วงโมเม
เฮ็ดแนวไหนนี่เฮ็ดแนวไหนนี่เอากินเอากินให้เบิ่งเบิ่งโอ้ <laughs> แทงท้องเลยอืมอืมจะเป็นกินงามจะแต่ตอนนี้บ่ทันตอบแชตซ้ำเนาะเดี๋ยวสิลองโทรไปว่าสิรับอยู่บ่ว่าเขาจะรับไหม
คือว่าซื้อบ่ได้วะซื้อบ่ได้บ่ได้เขาปิดอยู่บ่
สบายดีและสวัสดีพี่น้องปองปายและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มาพบกับสาวเอื้อยน้อยอีกคือเก่าทานส้ม
ยังบ่ทันกลับ
มาหยังนี่
มาตามฮัก
<laughs> มื้อนี้เนาะเราก็สิได้พักอยู่ที่ปากซองเนาะแล้วก็ได้เช่าห้องดูหนาแหน่หน่อยหนึ่งเหรอโรงแรม
ก็บ่หรูปานใดเว้ย
<laughs> โรงแรมปานใด
ก็บ่ได้
เดี๋ยวเรา
แพงปานใดไปท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นน่ะ
เออ ไปไปเบิ่งห้องเนาะเราเก็บเครื่องเก็บของไปห้องก่อน
คันคันเป็นเงินบาทก็เท่าใด สี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าบ่สี่ร้อยกว่าๆหน่อยหนึ่งนี่แหละ ไปเบิ่งห้องกันเลยเนาะบ่เอาไปหมวกกันน็อก
เอาไป
มันสิเสียเออบ่บอกบ่ได้เอาไปเอาไปไปไว้ในห้องพู้นแต่เราอยากไปหันมานี่ล็อกเอากระแจเด้ไปชมกันเลยบรรยากาศโคตรดีท่านผู้ชมตื่นเช้ามานี่หมอกเต็มเลยเด้นี่เบิ่งทรงนี่ก็บ่ได้เขาก็บ่ได้จ้างรีวิวหรือว่ารถให้เราได้นี่ภูมิใจเสนอเนาะเป็นโรงแรมภูเทวราเนาะ
เว้ย โอ้ยเนาะคนอ่านภาษาลาว
<laughs> ภูเทวรา เมืองปากช่อง ไปเบิ่งกันเลย ขายแนวนั้นเลยบ่ โอ้โอ้
มีคนขาย
โอ้ย โอ้ย เบิดแล้ว เอาจัน
ได้ยินเสียงแม่โอ้ยแม่อยู่ไส
<laughs> โอ้ อืมบรรยากาศดี
อันเอื้อยรถเฮาจอดไว้อยู่
อยู่ไส
ยินยินทางนี่หั้นนะเฮาบ่เห็นบ่อนจอด
เอ๊ะ
เออ เอามาจอดอยู่เบื้องนี้นี่ได้บ่เอ่ย
ไปไหนไปในกระไรอยู่
อ๋อ โดย
หันก็มากลางคืนไปออกอยู่ใน
โอ้ยมีแต่เอาไปไว้
อยู่ไหน
ไปในห้องเขาซึ่งเพราะว่าจะเขาเสีย
อยู่ใน
มี
แม่นย้านอยู่หั้นแต่ว่า
โอ้โดย
อันบ่บ่เห็นหั้นนะว่าเขาจอดอยู่ไส
โอ้ไม่ใช่ไป
อืม โดยโดย
บ่ได้ไป
ใจ
ไปนำเราเลยแล้วก็เราจั่งย่างลง
ออกไปเลยบ่
พอดีเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่อง
เออสิเปลี่ยนเครื่องบ่ไปซื้อสงขาสั้นมานุ่งนอนบ่
มีอยู่เดะ
เฮ้อบ่มีเอาสิบ่ได้แง่ต้องนอนเนาะนี่
ไปที่ไปหาซื้อของ
ไปหาซื้อเครื่องเลย ไป นี่ทำส้มหอม
แบบสะอาดแล้วแบบว่าเขาบ่ได้จ้างรีวิวก็อยากนำเสนอหั้นนะแบบมันรู้สึกดีเด้อราคาก็เป็นกันเองที่สุดแล้วแบบว่ามันก็อยู่เทิงภูอีก
อืม ห้องอื้อหือเตียงคู่โอ้ย เตียงคู่ด้วยท่านผู้ชม
คันคันสมมุติว่าอยากมากับแฟนมันก็สิยากแหน่เด้อมันบ่แม่นเตียงอันเดียว
ก็มีเตียงเดียวเตียงเดียวก็มี เออ
<laughs> ย้านบ่ได้นอนแท้ไป
เอ้ามีตู้เย็นเฉยแหม คืนละแสนจะเบิ่งแหม อุ้ยเราบ่ได้เสียบ มีโทรทัศน์ให้เบิ่งแล้วก็มีกระจกให้เบิ่งอู้
เป็นจั่งซี้ได้ขี่ได้
นั่ง การมาเที่ยวบ่จำเป็นต้องอุ้ย ตื่นเนี่ย อันนี้เขาเขาเขียนว่าแนวใด แปลเป็นบ่เฒ่าห้ามสูบยา อ่านเบิ่ง
No smoking.
เว้าตัวจีนน่ะ <laughs> อิหยัง เอาเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็สิได้เก็บเครื่องแล้วก็ออกไปหาซื้อเครื่องนุ่งเนาะ
ออกไปหาผู้
ไปไสนะไปหาผู้
ไป
อืม
ตามหาความรัก
โอ้ย <laughs> ไปไป ไปกันเลย เฮ้ยพวกนี้นิสัยบ่ดีเด้อดีแม่มาดินมาเที่ยวเนี่ย เฒ่าเฒ่ากูนี่ เท้ากูใส่ไม่คือ
มึงก็ใส่มา
บ่มีเกิดตอนนี้สิไปไสเนี่ย ตอนนี้กำลังจะพากันไปซื้อเครื่องเนาะอืมเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศเลยอาเท้าถือกล้องถือรถเล่นกันเลย
อุ๊ยหนาว
ไม่ให้มันก็ได้จ้ะ
บ่
เก็บ
ก็ทางลงเนาะ
คือ
ทางนี้ติบ่
ปูนเขาสิลงทางคันใด
อุ๊ยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วเลาะปากซองแดนหนาว
ของอาหารเขาก็เลยว่าอันนั้น
นี่ยังบ่ทันฮอดยามหนาวเลยเนาะ
อืม
แต่แบบอากาศแบบอุ๊ยท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมมาเลย
อืม ความรู้สึกโอ้อืมใช้บ่อนจอดเขานี่บ่มันก็เขาว่า
ประสุม
โอ้ยตื่นนี่ตื่น
อ้าว นี่ก็ได้
หัวเขาหัวเขา
โอ๊ย
แบบทานส้มขี่ไปทางไรหันก็เห็นแบบคนเขาสิมักมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะมัน
แผ่นกล่องทันอยู่บ่ว่าเมื่อกี้นี่ค่ะแต่แนวเบิ่ง
เอออันนี้ก็สาวซุ่มซุ่มผู้สาวหมดเลย
อุ๊ยผู้สาว แบบโอ๊ยมันเป็นตาถ่ายรูปคันมาแล้วมันบ่อันเดี๋ยวเดี๋ยวสิแวะถ่ายรูป
งามให้
หรือว่าตอนเช้าเนาะตอนเช้าเราจั่งมาถ่าย
ผู้สาวสาวสาว
งามแบบผู้สาวอยู่นี่เป็นตารักขนาดข้อยเป็นผู้หญิงอะนะข้อยยังมัก
สาว สาวโอ้เฮานี่นะที่เกิดเป็นผู้ชายเนาะหุ่นพึกบึบบับ
<laughs> หุ่นส่ำช้าง
ช้างเกิดแท้จริงก็แสนจะลำบาก
แบบทั้งทั้งสองข้างทางก็เป็นดอกไม้
เป็นแบบคุ้มดอกไม้แบบมันเต็มใจเกิดเนาะมันจึงเป็นคุ้มเยอะ
อันนี้บ่แม่นเขาปลูกเดะแบบมันเกิดตามธรรมชาติเลยนะแต่นี่ก็คือบรรยากาศแบบโอ๊ยอยากให้เป็นบ้านเจ้าของเดะ
แต่ก็หาผัวอยู่นี่
หั้นเดะจะเออ <laughs> เอ้ย
ก็บอกกูกินปั๊มแหมหาเนี่ยครูอยู่นี่
นี่เด้ร้านออกมาคราวเดียวก็มีร้าน
ซื้ออยู่นี่ล่ะ
เอ้า บ่ได้ข้ามทางซ้ำนะ
ไปไหนไกลเดี๋ยว
หั้น
แบบมั่งแล้ว
ก่อนเด้อ
ทรงผ้าสัน
ไปไปน้ำหลังเหลืออยู่ในเลย
เอามาสิไหม ไปไป
เอาแค่ธรรมดาหรือไปเป็นแพ
เป็น ธรรมดา เดี๋ยวเป็นแฟ
แม่นแบบนี้บ่เลย
แบบนี้ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้แหละสี่สิบห้าพันตัวนึงเลย
สี่สิบห้าพูน
โดย
คือแพงแท้
แฟมันงามเอ้ยมันแฟตัดเตื้อได้มีกับสีบัวนำเลย
สี่สิบห้าเท่า
สี่สิบห้าพันเลย
รุดบ่ไหลบ่
เอาสี่สิบสองได้เลยเอ้ย
สี่สิบ
โอ้
ได้เลยมีกับสีบัวเนี่ยกับสีนี้เนี่ย แล้วก็
สีดำมีบ่
นี่เลยได้เลยสีดำเนี่ย เอาสีใดก็ได้เลย มันมีสามสีเลยเบอร์
เบอร์อิหยังนี่
M เออใช่เบอร์ M มาได้เนาะ M หรือ
เบอร์ L เบอร์
L
L
เสื้อ
แขนยาว
เสื้อแขนยาวมีหลายแบบเอาแบบอุ้มๆหรือแบบธรรมดา
แบบอบอุ่น ตัวเป็นชุดจังซี่นี่เท่าใด
ชุดหนึ่งสามสิบแปดพันเลยไอ้สุดกับเสื้อ
สามสิบแปดพัน
ดู
อิหยังอุ๊ย
ชุดเอียงอ่ะ
โอ้ บ่มี
ชุดหนึ่งสี่สิบห้าพันเลยเออแขนยาวขายาว
มันคือบางแท้เนาะ
ว่าบางดอกมันแค่กุตรงที่ได้ลุงไอ้เบิ่งเลยนี่
สิเอาตัวนี้ติบ่
ได้ ชุดอื่นมีนวม
ตัวนั้นบ่
สองคนเฮา
เอ้ยบ่แม่นคนปากซองบ่
อ้าว คนจำปาสัก
อันมามาเที่ยว
มันภาษา เอามาเที่ยวอยู่นี่บ่
โดยแต่ว่ามาพัก
เอ้ยเอ้ยอยู่ในอุเทปดานี่วะอ่า
แม่น
อยู่นี่สิหนาวแล้วจักหน่อยก็หนาวแฮง
เออ หนาวอยู่ดอกวันนี้ <laughs> ว่าจำปาสักอีก เหงื่อเต็ม เออ แพ้หนุ่มดีเนาะนี่
แม่นนมดีตัวนี้ใส่มันบ่คนดอกเลยชุดหนึ่งเก้าสิบห้าพันเลยชุดกับเสื้ออุ่นเอาไปนี้งาม
สุดเท่าใดซั้น นี่ทานส้ม <laughs> อุ๊ยจะเป็นนางงาม หลังจากที่เลาะตะพึดตะพือเนาะมื้อนี้
ม่วงโมเม
เฮ็ดแนวใดนี่ เฮ็ดแนวใดนี่เอา เอากินให้เบิ่งเบิ่ง โอ๊ย <laughs> แทงท้องเลย อืม อืมจะแม่นกินงามจะแม่นเขากินงาม
โอ้
อืม <laughs> นี่
ย
รกมากเลย อันนี้ก็เป็น อาหารเฮา นี่ถามจบเอาลงก่อน แล้วก็ตั้งกล้องไว้ อืมอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอาหารเฮานี่ อาหารแดง เดี๋ยวปิดกล่องขออนุญาตปิดปิดกล่อง เออโอ้สมนาใหญ่แท้กันเลยอีก สมนาใหญ่แท้ เป็นขนม เป็นขนมที่แบบเคยกินแต่ยังน้อยเนาะที่ว่าป๊าป๊าซื้อให้มักแรงขนมอันนี้ นี่ เขาเฮ็ดมาจากอิหยังเนาะจากกล้วยบ่เนี่ยกล้วยมีใยกล้วยเลยกล้วยกับไผ่แหละมั้ง
อยากว่าเซ็นให้กิน
เฮ็ดเป็นบ่
เป็น
กินเด้อเว้ย <laughs> แม่นของมักหวานหวานมันมันนี่มักอันนี้เอาว่าเลย
เอาแต่ให้กินไว้
อืม <laughs> กินข้าวแลงพี่น้อง โทรทัศน์ก็เปิดบ่ได้ก็ได้เหงาจ่อย อื้อหือบ่ว่าเบิดอายุนี่ยังยังทันหมดอายุ ปีหน้าหมด ปีหน้าเดือนสองเดือนหน้าเดือนอื่นไหมอืมอ่ะแล้วก็ใส่ขนมนอนสองคนคือเก่าพี่น้องมื้อหน้าจะผู้บ่าวมา <laughs> ก็ฝากถึงอันนั้นเด้อคำแสงบ้านนาบ่ได้ไปเล่นไปเที่ยวหรอกอยู่ในห้องนี่แหละก็บ่ได้ใช้ชวนผู้บ่าวหรอกบ่มีผู้บ่าวบ่นอกใจ เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ว่าเว้าลง แต่ตอนนี้บ่ทันตอบแชตซ้ำเนาะเดี๋ยวสิลองเบิ่งไปว่าสิรับอยู่บ่ว่าเขาจะรับไหม
คือว่าซื้อบ่ได้หรอซื้อบ่ได้บ่ได้
อืม
เขาปิดบอก
เฮ็ดละแม่นได้ไกลเวลา บ่รับซ้ำพี่น้อง อืม นี่เราลองโทรอันนั้นเฟซใหม่ ลองโทรเฟซใหม่ เฮ้ย อืม สงสัยเล่นเกมบ่หรือแนวใด อุ๊ย สรุปพี่น้อง บ่รับ ไม่รับ เครียดบักคักเลย โกรธแรงเลย เป็นแนวใดเด้น้อบัดนี้ กูสิเฮ็ดจั่งใด
ยังยังส่วนลดอีกให้หันซื้อเลข
อืม
ลดให้พันหนึ่ง
โอ๊ย สิแม่นกูซั้น ก็เอาเป็นว่าเขาเครียดเนาะท่านผู้ชม เราก็สิได้ปิดคลิปอยู่นี่เลยเนาะ เออ เรื่องเครียดก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ เออ เข้าใจตรงกัน ถ้าเขาใจเย็นก่อนจะไปง้อเขา ก็เราก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปบ่นี้เนาะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรัฐนำแหน่เด้อ ถ้าอยากเบิ่งบรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวน้องรัฐพาไปเบิ่ง ไปนอน ไปนอนแล้วบัดนี้ไปนอนเลย ไปนอนเด้อ